โอเค สวัสดีครับ พวกผมนะครับ ช่อง JJaMeSS นะครับ ก็วันนี้เป็นการรีวิวรถ Ford Ranger นะครับ อ่า ก็เมื่อ patch ที่แล้วนะเขาเอาเข้ามานะครับ แต่ว่ายังไม่มีชุดแต่งนะครับ patch ล่าสุดนะครับ ได้มีชุดแต่งเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ มาชมชุดแต่งกันเลยนะฮะ เป็นเซต เอ่อ มีเซตเดียวนะ เป็นเซตท็อปของเขา ลองแบบปิด ปิดตาดูก่อนนะ นี่ อันนี้ไม่มีเซตแต่งนะครับ อ่ะ อันนี้ใส่เซตแต่ง ประมาณนี้ โอ้ ดูท่อข้างหลังนะฮะ มีสี่ท่อเลย ท่อสีส้มเลยครับ ก็โอเคอยู่นะฮะ สวยงาม ประมาณนี้ เซตแต่งก็สามารถ เอ่อ เขาเรียกมีจุด drop ทั้งเกือบทุกชิ้นเลยนะ ยกเว้นกระจังหน้าชิ้นเดียวนะครับ เพราะกระจังหน้าจริงๆไม่ต้องใส่ก็สวยนะ นี่ คลาสสิกเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูรอบๆ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง test วิ่งเวลให้ตัวน้องผมนะครับ อ่า วิ่งลุงลิดล้อสักหนึ่งรอบนะครับ ดู mobility การขับขี่ แล้วก็ดูความแรงนะครับว่าแรงแค่ไหนนี่น้องเขาบวกสิบเอ็ดนะครับ แม็กเก้าสิบสี่ แม็กไม่เยอะมากนะครับ บูทเลเวลหนึ่งนะครับ วิ่งสามเท่าไหร่เมื่อกี้ สามหกแปด โอ้โห แรงอยู่นะ ทำเล่นไป ใส่ของอะไรบ้าง ล้อบวกสิบเอ็ดครับ ป้ายฟิล์มขับนะฮะ เครื่องสามสี่เก้าร้อย ท่อสี่ห้าแปดสิบนะครับ เดี๋ยวเราลอง boost level สี่ดูนะ ว่าแรงเท่าไหร่ นี่ สามเจ็ดสี่ฮะ โอ้โห เอาเรื่องเลยนะ คือพอๆกันกับ อ่า พอๆกันกับรถตระกูล Exotic เลย การขับขี่ผมว่าดูแล้วแอบ แอบง่ายกว่า ไอ้ D-Max คันใหม่เลยนะ All New อันนี้เป็นในเกมชื่อ ReoRock นะ ReoRock แอบเลี้ยวง่ายกว่านิดนึงนะ ผมว่านะ ตัวกระบะอีกคันหนึ่ง D-Max มันค่อนข้างหนักไปทางหัว อันนี้น่าจะ control ง่ายกว่าเล็กน้อย ขับง่ายกว่านะครับ ความแรงน่าจะพอๆกันไหม รู้สึกกับตัวรถกระบะ D-Max นะครับ แต่เคยไปจอดเทียบกันแล้วนะ คันนี้เนี่ย คันเล็กกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ในเกมนะ เล็กกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดเทียบกับตัว All New D-Max แต่แรงนะ บอกเลยว่าวิ่งฟาร์มได้สบายเลย แรงมาก สามร้อยเจ็ดสิบ แต่ของก็กลางๆนะ ค่อนข้างดีเลย ถ้าไปตีล้อขึ้นสิบสองก็อาจจะได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ถึงไหม ไม่ถึงนะ เกือบ อันนี้ใส่ครบแล้วนะ ใส่ลัก S ท่อ เครื่อง แต่เสียดายแม็กน้อยไปหน่อยนะ บวกสิบเอ็ด แม็กเก้าสิบสี่ ถ้าแม็กสักร้อยยี่อะไรเงี้ย โอ้โห น่าจะถึงนะ สามร้อยเจ็ดสิบ ตัว All New D-Max น่าจะไม่ ตอนนี้ยังไม่มีเซตแต่งนะ แต่ว่าอนาคตคิดว่าน่าจะมี คันนี้มีแล้วนะ บอกเลยว่าหลังจากมีเซตแต่งนะครับ แรงขึ้นเยอะเลยนะ เข้ามาก่อนตัว D-Max อีกนะครับ ตัวนี้ตามเสาไปหนึ่ง <laughs> โอเค ครบรอบแล้ว โอ้ย สะบัดเพลินหน่อยโทษทีต้องขอบคุณ ไอ ดี จากรุ่นน้องผมด้วยนะ น้องมวยนะฮะ คันนี้ได้ซื้อมาใช้นานแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิว เพราะตอนแรกไม่มีเซ็ต เรียบร้อย ประมาณนี้ครับผม ก็นี่ดูรูปลักษณ์ภายนอกอีกหนึ่งรอบนะครับ มีชุดแต่งเข้ามา ก็เท่เลยนะ ผมว่าเท่ระเบิดเลย เท่แล้วก็แรงด้วยนะ อันนี้ อย่าลืมไปอ๋อวิธีการได้มาเกือบลืมบอกเลยนี่ มาหาเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย แล้วก็จะมีนี่ครับ Fortune Box นะฮะ สามารถมาสุ่มกันได้นะครับกับกล่องนี้ เพื่ออ่าหากุญแจ ReoRock กุญแจรถกระบะนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม นี่ลาไปด้วยรูปนี้เลย โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ